หนุ่มกะลาเดือนนี้เดือนเดียวเที่ยวญี่ปุ่นถึงสองครั้งเลยนะจ๊ะ ว้าวแม่เป็นอีกหนึ่งประเทศเลยครับที่หลายคนเวลาไปก็ติดอกติดใจนะฮะหนึ่งในนั้นก็พี่หนุ่มกะลาครับ My name is กะลาแฮ่ เสียงนี่เป็นเอกลักษณ์นะฮะหลายคนจำได้นะครับเพราะว่าคุณหนุ่มกะลามีการโพสต์ภาพว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สองแล้วในโซเชียลส่วนตัวของเขานะฮะก็บอกว่าเดือนนี้เนี่ยญี่ปุ่นรอบที่สองแน่ซึ่งโพสต์แค่นี้เองนะฮะปรากฏว่าแฟนๆเนี่ยนะฮะโอ้โหแห่ไปคอมเมนต์แบบถล่มทลายคล้ายๆสตาร์ทรถทัวร์มา <laughs> นะฮะอย่างไรก็ตามแต่นะฮะคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยพอผมลองเข้าไปดูเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันเขาไปโยงอะไรกันยังไงเนี่ยผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับเนี่ยอยู่ดีก็มีการถามว่าเอ๊ะพี่หนุ่มกะลาหรือเปล่าใจคอไม่ค่อยดีเลยนี่หนูติดตามพี่ตั้งแต่ Hot Wave Music Award จนตอนเนี้ยมีครอบครัวแล้วหนูไม่อยากผิดหวังในไอดอลของหนูเลย ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยมันผิดหวังอันนี้เลยเหรอเออนี่ผมแปลกแปลกนี่นะฮะเขาบอกว่าพี่หนุ่มมีกิ๊กตกใจอุ้ย ทำไมไปเที่ยวญี่ปุ่นสองครั้งถือว่ามีกิ๊กเลยเหรอ อะไรอ๋อกิ๊กนี่คือหมายความว่ารักญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออไม่มีทางใช่แน่นอนอย่าเอาใครมาเป็นตัวเลือกบอกสักคำคนรอมันทรมานปล่อยเขาไปให้ฝันลมๆเอ๊ะทำไมเนื้อเพลงเนื้อที่เขาเมนเมนมันแปลกๆนะฮะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะดูสิฮะแทนที่จะบอกว่าเออวิวสวยวิวเสยครับอยู่ดีมีคอมเมนต์แบบนี้แล้วคุณผู้ชมนะฮะคิดว่าอย่างไรครับ